สุดท้ายไทยอาจจะมีความเสี่ยงที่ต้องถอนทหารออกจากภูมะเขือถอนธงชาติออกจากภูมะเขือและ สิบเอ็ด จุดที่พลโทบุญสินพาดกลางเคยยึดมาก็อาจจะต้องถอยเพราะเราผิดเงื่อนไขข้อห้าตาม เอ็ม โอ ยู ถ้าไม่ฉีกทิ้งสาระสำคัญของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ได้กำหนดเอาไว้สามข้อที่สำคัญเชื่อมโยงกัน หนึ่ง แผนที่หนึ่งต่อสองแสนตามข้อหนึ่งคอควาย สอง ข้อห้าเพื่ออำนวยความสะดวกตลอดแนวเขตแดนทางบกร่วมกันให้เป็นไปตาม ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิผลหน่วยงานของรัฐบาลกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐเหล่านั้นจะงดเว้นการดำเนินการใดๆที่เป็นผลการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ของพื้นที่ชายแดนเขาห้ามเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ กัมพูชาใช้ทหารรุกแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ใช้พลเรือนบังหน้ารุกแผ่นดินไทยเพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่ฝ่ายไทย ยึดภูมะเขือและปักธงชาติโดยเจ้าหน้าที่รัฐตอนนี้นะครับ และกำลังสร้างรั้วตลอดแนวชายแดนโดยรัฐบาลสมช และรวมถึงกองทุนหทัยทิพย์ที่เป็นเงิน อุดหนุนในการสนับสนุนการสร้างรั้วและบังเกอร์ ตรงนี้แหละครับถ้าไทยไม่ยกเลิกเราจะเสียเปรียบ เพราะกลายเป็นว่าฝ่ายไทยละเมิดข้อห้าเองถ้าไม่ยกเลิก คราวนี้ เมื่อไม่มีปรากฏแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น อยู่ใน เอ็ม โอ ยู มีแผนที่ฉบับเดียวคือหนึ่งต่อ สองแสน ซึ่งเคยชนะไทยในกฎหมายปิดปากในคดีปราสาทพระวิหาร การที่ประเทศไทยมีสิ่งปลูกสร้างโดยเจ้าหน้าที่รัฐ เราจะเริ่มมีความเสี่ยงถ้าไม่อาศัยการยกเลิกในจังหวะเดียวจังหวะสุดท้ายที่ฝั่งกัมพูชาละเมิดร้ายแรง สุดท้ายไทยอาจจะมีความเสี่ยงที่ต้องถอนทหารออกจากภูมะเขือถอนธงชาติออกจากภูมะเขือ และ สิบเอ็ด จุดที่พลโทบุญสินพาดกลางเคยยึดมาก็อาจจะต้องถอยเพราะเราผิดเงื่อนไขข้อห้าตาม เอ็ม โอ ยู ถ้าไม่ฉีกทิ้ง อย่าลืมว่าเรายึดภูมะเขือเพราะกัมพูชาละเมิดร้ายแรงเราถึงต้องยึดยึดจุดสูงคม ให้เป็นกลับมาเป็นของไทยเพื่อไม่ให้กัมพูชาทำร้ายพลเรือนไทยเราถึงทำการรุกเข้าไปในพื้นที่ต้องตามมาด้วยการฉีก เอ็ม โอ ยู เท่านั้นครับ ถ้าไม่ฉีกเราจะต้องถูกบังคับให้ทำตาม เอ็ม โอ ยู แล้วถอยออกจากภูมะเขือ ในขณะที่เพราะ ถ้าเราจะใช้กำลังผลักดันอีกเขาก็จะบอกว่าเราไม่ได้ใช้สันติวิธี ตอนนี้จะเริ่มเป็นปัญหาสำหรับคนไทยนะครับ เพราะกำแพงที่สร้างก็อาจจะต้องทุบทิ้ง ถ้าเราไม่อ้างว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดร้ายแรงต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู เสียก่อนมีคนถามว่า ในกรณีแผนที่ฉบับนี้ ที่ไทยยึดภูมะเขือได้ ถ้ากลับมาที่ข้อ ห้า เอ็ม โอ ยู เราจะเสี่ยงที่ต้องถอนออก วิธีเดียวเท่านั้นคือต้องฉีก เอ็ม โอ ยู ก่อนการประชุม JBC เท่านั้น ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวได้ยังไงว่าถ้าประชุม JBC แล้วเราไม่เสียสิทธิการยกเลิก เสียสิทธิการยกเลิกตามมาตรา หกสิบ ด้วยข้อจำกัดตามมาตรา สี่สิบห้า ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยการทำสนธิสัญญา และเป็นอันตรายร้ายแรงต่อประเทศไทย เมื่อผมยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแล้วหากจะเดินต่อ และวันหนึ่งถ้าประเทศไทยเสียสิทธิ์ต้องถือเป็น